สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับร้านส.นำชัยรุ่งเรือง วันนี้พามาดูการทำรั้วที่อำเภอพนาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะฮะ ก็เป็น รั้วคอนกรีตสูง เมตร 85 เซนนะครับ แต่ว่าสร้างในที่ดินสูงๆนะครับ ไม่ได้ทำกำแพงกันดินนะครับดูว่าเทคนิคการทำของเราจะทำแบบไหนนะครับ นะฮะ การทำก็จะมีการ ใช้เข็มนะครับ เจาะเข็มนะครับเจาะเข็มไอลงไป นะครับ นะฮะมีเข็มไอและก็เข็มตันนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ครับนี่คือหลุมที่ทำนะครับ ก็เจาะให้ได้ความลึก จนถึงชั้นดินเดิมนะครับ ถึงชั้นดินเดิมเราก็ ลงเข็มนะครับ แล้วค่อยมาหล่อต่อหม้อ รับหล่อฐาน รับหัวเข็มนะครับ นะลักษณะการทำงานนะครับอย่างที่เห็นนี่นะฮะ ครับ แล้วดินข้างเคียงเป็นยังไงครับ กรณีที่ทำแบบไม่มีกำแพงกันดิน นะครับไม่มีกำแพงกันดินการถมดินก็ต้องคุยกันกับทางเจ้าของที่ด้านข้างนะครับ ว่าเราจะมีการถมดิน ให้เลยจาก เขตแดนที่จะทำรั้วไปประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับ นะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นะฮะแล้วก็ลงเข็ม นะฮะเพื่อป้องกันการล้มของกำแพง นะฮะ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งของร้านส.นำชัยรุ่งเรือง ก็มีงานอยู่เรื่อยๆก็จะได้ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ นะฮะก็เป็นการทุบหัวเข็มเพื่อเอาเหล็กดอเวลนะครับ ประสานกับทาง ฐาน เสานะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ร้านส.นำชัยรุ่งเรืองสำหรับ งาน รั้วสำเร็จรูปขอบคุณครับ